สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของเจวรปัฐนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและก็ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ 310,000 ซับยังไงก็ฝากกดติดตามเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะว่าในช่วงสิ้นปีนี้เรามีทั้งโปรแกรมลีกแข่งขันมีทีมชาติด้วยรับรองไม่ผิดหวังกับข่าวสารอย่างแน่นอนส่วน Facebook นะครับผมเพิ่งเปิดใหม่ในชื่อของเจวรปัฐคนตามก็ใกล้จะหลักหมื่นแล้วนะครับก็ขอบคุณจริงๆสิ้นปีนี้ได้ทัก 3-4 หมื่นซับนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาดยังไงฝากบอกนักกอล์ฟทั้งหลายด้วยนะครับว่าให้เครดิตนิดนึงละกันสมัยก่อนไม่เคยว่าแต่ผมพูดไปแล้วนะครับว่าช่วงนี้เปิดเพจใหม่เนี่ยขอยอดให้ผมหน่อยละกันถือว่าเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็จะได้มีงบประมาณในการไปจ่ายเงินเดือนให้กับน้องๆในทีมเพราะบางทีเนี่ยเห็นคนก๊อปปี้ข่าวเราไปแล้วยอดแชร์เยอะกว่าเราเนี่ยโอ้โหเจ็บปวดเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เจ็บปวดเรื่องของยอดแชร์แต่เจ็บปวดที่ไม่ให้เครดิตกันเท่านั้นเองครับอีกหนึ่งช่องก็มี TikTok ครับพูดกันทุกวันนะครับชื่อเจวรปัฐเหมือนกันคนตามก็ 16,000 กว่าๆแล้วข่าวสารก็ยังลงคู่ขนานอยู่นะครับแต่ว่าอนาคตจะมีการไลฟ์ผ่านช่องทาง TikTok เนี่ยมากขึ้นก็ฝากกดทิ้งไว้หน่อยละกัน วันนี้มีแต่เรื่องกับเจวรปัฐก็คงจะเริ่มที่ความพร้อมของบุรีรัมย์นะครับในช่วงเย็นเนี่ยก็จะลงแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League Elite นัดที่ 5 พบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมอันดับ 13 ของเจลีกณตอนนี้ซึ่งปราสาทสายฟ้าเนี่ยก็ถือว่าพร้อมมากๆนะครับโดยทีมชุดนี้จะขาดเพียงแค่ศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายของทีมที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงในเกมกับมารินอสที่บุกไปแพ้0-5 ซึ่งใบแดงของเขาก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีมเนี่ยโดนถล่มเละเทะเหมือนกันและโดนแบนนัดเดียวไม่พอนะครับจากการโดนใบแดงโดยตรงตามกฎเนี่ยก็ยังโดนคณะวินัยของ AFC เนี่ยเพิ่มโทษแบนอีก1นัดรวมเป็น2เกมจากการถูกมองว่าเป็นการเข้าหนักเกินกว่าเหตุและถูกประเมินว่าเป็น violent conduct หรือว่าเจตนาทำร้ายคู่ต่อสู้ดังนั้นพีจะหายไป2นัดนะครับในการเจอฟรอนตาเล่วันนี้และก็บุกไปเยือนยะโฮก็ไม่มีชื่อของเขาเช่นเดียวกันส่วนข่าวดีก็มีครับหลังจากได้โกรันเขาสิทธิ์เข้ามาเล่นในรายการนี้ก็ยกระดับทีมได้เลย แมตช์นี้ก็ยังจะได้ต้าวแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่ลงทะเบียนในวันสุดท้ายตอนยกเลิกสัญญากับ OH Leuven เมื่อวันที่31ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งผมคิดว่าน่าจะประเดิมตัวจริงกับบุรีรัมย์ทันทีหลังเกมก่อนกับมารินอสเนี่ยน้องเพิ่งเดินทางกลับมาจากเบลเยียมทำให้ปรับสภาพร่างกายไม่ทันขณะที่คู่ต่อสู้อย่างฟรอนตาเล่นะครับต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่พวกเขาฟอร์มตกมากๆเลยลากยาวตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วหลังจากจบอันดับที่8ในเจลีกของญี่ปุ่นแต่ยังได้มาแข่งขันในรายการ ACL เพราะว่าคว้าแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพและก็ฟอร์มในลีก4เกมหลังสุดเนี่ยนะครับไม่ชนะใครเลยด้วยเอาตรงๆซีซั่นหน้าเนี่ยดูทรงแล้วจะไม่มีทีมอย่างฟรอนตาเล่ในถ้วยเอเชียซึ่งก็ดูแปลกไปเหมือนกันเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็คว้าสิทธิ์ตัวแทนสโมสรจากญี่ปุ่นลุยรายการนี้อย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีหลังส่วนฟอร์มใน ACL เนี่ยนะครับพวกเขาก็มี6แต้มจาก4เกมแรกจากการบุกไปชนะอุลซานฮุนไดจากเกาหลีใต้และก็ชนะช่างไฮพอตจากจีนแต่2เกมหลังในการบุกไปเยือนเซี่ยงไฮ้เซินหัว ทีมจากจีนแล้วก็กวางจูจากเกาหลีใต้เนี่ยแพ้รวดทั้ง2นัดฟอร์มเกมล่าสุดในเจลีกก็เสมอกับอุราวะเรส 1-1 นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพอจบนัดนั้นก็เดินทางมาบุรีรัมย์ทันทีในวันเสาร์เพราะเขาก็เน้นในแมตช์นี้เหมือนกันไม่งั้นตกรอบในรายการนี้ก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวชมเมืองบุรีรัมย์ก่อนด้วยหลังจากมีภาพไปถ่ายรูปรวมกันที่อนุสาวรีย์รัชกาลที่1ส่วนอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับนี่คือเกมสุดท้ายของโทรุโอนิกิอดีตเจ้านายเก่าของชนาธิปสรงกระสินธ์หลังจากที่ครองความยิ่งใหญ่คุมฟรอนตาเล่มาตั้งแต่ปี 2017 นับนิ้วเนี่ยก็ 7-8 ปีแล้วนะครับซึ่งตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าจากคนที่ไม่เคยเป็นโค้ชแล้วสามารถปั้นนักเตะได้มากมายได้แชมป์รวมกันถึง9ใบคือเอาง่ายๆครบทุกถ้วยในญี่ปุ่นแต่ว่าฤดูกาลเนี่ยเขาก็จะวางมือจากฟรอนตาเล่คือเหตุการณ์นี้มันชี้ชัดเลยนะครับการอยู่ที่เดิมหลายๆปีความกระหายหรือว่าไอเดียอะไรบางอย่างมันก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงคือมันกลายว่ายิ่งอยู่เยอะยิ่งมองไม่เห็นปัญหาแม้ว่าจะเคยประสบความสำเร็จที่นี่มาก่อนก็ตามซึ่งความท้าทายใหม่ของโอนิกิก็น่าสนใจเช่นเดียวกันเพราะช่วงพีคๆเนี่ยเคยอยู่ในข่ายที่จะได้รับสิทธิ์คุมทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่แทนที่ของฮาจิเมะโมริยาสึเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยโมริยาสึยังคงอยู่กับญี่ปุ่นแต่โอนิกิต้องไปจากฟรอนตาเล่แต่จะว่าไปเนี่ยทีมฟอร์มตกอย่างเกมก่อนมารินอสเนี่ยก็ถล่มบุรีรัมย์ขาดลอยนะครับมันบอกอะไรไม่ได้เลยด้วยความเป็นเจลีกยังไงพวกเขาก็ยังคงยอดเยี่ยมและในรายการพวกนี้อย่างเกมกับมารินอสเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ตัวหลักอะไรมากมายนะครับยังสามารถจัดการกับบุรีรัมย์ได้อย่างอยู่หมัดโอเคมันมีจุดเปลี่ยนเรื่องของใบแดงผู้เล่นเหลือน้อยกว่าและก็เสียประตูค่อนข้างง่ายด้วยจากความผิดพลาดในเชิงบุคคลแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าไม่นับจังหวะการเสียประตูเนี่ยการครอบครองบอลจังหวะในการเคลื่อนที่ต่างๆของผู้เล่นก็ต้องยอมรับว่า แม้บุรีรัมย์จะมีต่างชาติที่ถือว่าอยู่ในเกรดหัวกะทิแต่มวลรวมของทีมฟุตบอลมันก็คือการเล่นร่วมกันของทั้ง11คนให้เกิดความลงตัวอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ยังสู้เขาไม่ได้อย่างฤดูกาลก่อนบุรีรัมย์คิดว่าเจอทีมจากเจลีก2อย่างโคฟุ ที่ได้สิทธิ์เข้ามาในฐานะแชมป์บอลถ้วยของญี่ปุ่น ก็ยังเอาชนะไม่ได้ดังนั้น J1 J2 ของญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นงานยากสำหรับทีมในลีกสูงสุดบ้านเราอยู่ดีคือมันเป็นเพียงแค่กำลังใจแล้วก็เป็น challenge สำคัญที่บุรีรัมย์เนี่ยอยากจะก้าวข้ามให้ได้ในการสู้กับทีมจากญี่ปุ่น แต่สถิติมันฟ้องนะครับว่าเจอกันมาเกือบ20 ครั้งเนี่ยปราสาทสายฟ้าเอาชนะไปได้เพียงแค่2ครั้งเท่านั้นและก็เป็นการเอาชนะในบ้านด้วยถามว่าเกมนี้เกิดขึ้นได้ไหมก็เกิดขึ้นได้โจทย์เดียวคือบุรีรัมย์เล่นในบ้านจะมีโอกาสแค่ตรงนั้นแต่เล่นกับทีมจากญี่ปุ่นและก็เกาหลีเนี่ยมันต่างกันนะครับเล่นกับเกาหลีเนี่ยบางทีมีลูกพละกำลังหัวจิตหัวใจสู้อาจจะพอเบียดเอาชนะได้แต่เล่นกับญี่ปุ่นเนี่ยกำลังก็ต้องมีสมาธิก็ต้องได้วินัยในเกมรับต้องสูงและที่สำคัญต้องเอาชนะพวกเขาให้ได้ด้วยวิธีการฟรอนตาเล่เนี่ยเป็นทีมที่แนวคิดชัดเจนตลอดครับว่าชาตินิยมสุดๆเลยแต่ละเกมเนี่ยอย่างเราเคยเห็นสมัยชนาธิปไปค้าแข้งพวกเขามักจะใช้นักเตะต่างชาติไม่เกิน3คนต่อแมตช์ซึ่งตัวที่ยืนหลักมาก็จะมีจองซรยองประตูมือหนึ่งเกาหลีนะครับที่อยู่กับสโมสรนานกว่าโทรุโอนิกิซี่และก็อีกตัวคือมาซินโย ปีกชาวบราซิลที่ตอนแรกจะมีข่าวย้ายไปนู่นไปนี่ทุกวันนี้ก็ยังคงอยู่โดยมีแกนของพวกตัวสำรองอย่างเจเซียวซึ่งพวกนี้ก็เป็นอดีตเพื่อร่วมทีมของชนาธิปทั้งหมดแต่ตัวหลักส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักเตะญี่ปุ่นนักเตะท้องถิ่นนะครับเราก็คุ้นกันตั้งแต่สมัยเจเนี่ยย้ายไปเล่นแล้วไม่ว่าจะเป็นอากิฮิโร่ อิเอนากะแนวรุกเทคนิคดีจอมคลาสสิกสุดอินดี้ที่ถ้าเกิดใครเนี่ยไม่เห็นภาพนะครับว่าเจวรปัฐเล่นบอลยังไงเนี่ยให้ไปดูเอียนากะเล่นเลยครับเหมือนกันเป๊ะเลยเพื่อนๆเขาวิ่งกันแทบตายเอียนากะไม่วิ่งครับแต่ทุกการเคลื่อนที่ของเอียนากะจะเป็นการชี้เป็นชี้ตายเสมอนี่แหละครับคือคำนิยามของผมเลยเดี๋ยวเราไปดูนะแต่สภาพล่าสุดเนี่ยไม่ได้เตะบอลมาเป็นปีนะครับไปร่วมเตะบอลกับอินฟลูเอนเซอร์เห็นตัวเองเล่นแล้วเนี่ยกูกลับมาพากบอลทำคลิปเหมือนเดิมดีกว่าส่วนตัวที่เหลือนะครับก็มีเคนโตะทาจิบานาดะแล้วก็ยูโกบายาชิรวมถึงตัวหลักอีกหลายคนที่เจ็บไปทั้งยาสุโตะวากิซากะจะว่าไปก็หน้าเดิมๆนะครับไม่ต่างจากชุดที่เอาชนะ BG ปทุมได้ในศึก ACL ฤดูกาลที่แล้วแต่ถ้าเกิดจะให้ไล่เรียงไทม์ไลน์ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ฟรอนตาเล่ยวบไปนะครับคือการปั้นนักเตะและก็หลายคนเนี่ยกลายเป็นของพรีเมียมในยุโรปหรือว่าย้ายไปทีมอื่นๆแต่ปัญหาคือไอ้ตัวใหม่ที่มาแทนเนี่ยมันผลัดใบไม่ทันแล้วแผนของโอนิกิก็ปั่นป่วนเพราะว่ายุคสมัยรุ่งเรืองเนี่ยแต่ละตัวท็อปทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคาโอรุมิโตมะโชโกทานิกุจิเรโอฮาตาเตะและก็โกอิตาคุระพวกนี้ปัจจุบันก็แทบจะอยู่ในโผของทีมชาติชุดใหญ่ญี่ปุ่นที่ลงเป็นตัวจริงทั้งหมด ส่วนในแง่ความมั่นใจของทางฝั่งเจ้าบ้านออสมารอสก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่ามันเป็นเกมสำคัญทีมต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้เพราะมันจะส่งผลต่อการเข้ารอบและยิ่งตัวเองเพิ่งแพ้มาด้วยในเกมก่อนหน้านี้แล้วก็ขาดศศลักษณ์คิดว่ามีผลกับทีมและต้องเสียไปถึง2เกมด้วยแต่ก็เชื่อว่าเจฟเฟอร์สันทาบินัสเนี่ยจะสามารถทดแทนได้ตอนนี้ทีมก็พยายามฟื้นฟูร่างกายนักเตะหลังเจอโปรแกรมที่ค่อนข้างถี่ก็ต้องพยายามเตรียมตัวให้พร้อมขณะที่ธีราทรบุญมาทันก็อยากจะช่วยทีมคว้า3แต้มให้ได้แล้วก็มองว่าการมีแต้มจะส่งผลต่อการเข้ารอบเหมือนกันแล้วก็นัดนี้เป็นเกมที่ยากฟรอนตาเล่มีจุดเด่นเรื่องของการครองบอลและก็ลูกฉวยโอกาสต้องระวังจุดนี้ย้ำอีกครั้งนะครับคู่นี้เตะในเวลา 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่มตรงที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมหรือว่าช้างอารีนาถ่ายทอดสดทาง YouTube BG Sport นะครับ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยจะได้ลุ้นก่อนบุรีรัมย์เตะนะครับในช่วง 4 โมงเย็นวันนี้เดี๋ยวจะมีการประกาศรายชื่อนักเตะ 26 คนสุดท้ายในชุดลุยศึกอาเซียนคัพซึ่งอิชิเนี่ยมีการส่งชื่อให้กับสมาคมเรียบร้อยแล้วนะครับและก็มีแผนต้องมารายงานตัวฝึกซ้อมในวันจันทร์หน้าก็คือวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคมนี้เลยกลายเป็นว่านักเตะที่อยู่ในข่ายเนี่ยจากที่มีการส่งชื่อไปเนี่ยอย่างของประจวบเนี่ยนะครับก็มี 2 คนอยู่ในลิสต์นั่นคือพันธมิตรประพันธ์ที่มีชื่อในเกมกับเลบานอนลงตัวจริงไปด้วยในการอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์รอบเดือนพฤศจิกายนส่วนหนึ่งคนคือจิรพันธ์ผาสุขขันธ์กัปตันทีมของต่อพิฆาตที่มีประเด็นระเบิดอารมณ์ในเกม FA ครับกับชลบุรีซึ่งเข้าตาอีฉีมากๆเลย ซึ่งผมคงไม่ต้องบอกนะครับว่าเข้าตาแบบไหนดังนั้นถ้าให้ผมเดานะ2คนนี้อยู่ในข่าย50คนก็จริงแต่ถ้าเกิดประเมินจากในรายของจิรพันธ์เนี่ยโอเคเขาใส่ชื่อไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วแต่พอเห็นพฤติกรรมแบบนั้นก็อาจจะต้องหยุดพักเบรกไว้ก่อนเพราะมันเป็นเวทีทีมชาติด้วยกระแสของแฟนบอลอาจจะไม่ได้แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นอย่างเดียวนะครับผมว่าอิชิเขาคงมองได้ว่าจิรพันธ์ก็อาจจะยังไม่เหมาะกับแคมป์นี้ซะทีเดียวเพราะว่าเป็นนักเตะหน้าใหม่ที่จะเข้ามาในรายการสำคัญด้วยและเป็นรายการที่เป็นความคาดหวังของทั้งสมาคมแล้วก็แฟนบอลบางส่วนที่อาจจะบอกว่าเฮ้ยอาเซียนคัพไม่สำคัญหรอกแต่พอเวลาแข่งขันเชื่อเถอะเดี๋ยวก็ดูแล้วเดี๋ยวพอแพ้หรือไม่ประสบความสำเร็จก็รับกันไม่ได้ส่วนในรายของพันธมิตรเนี่ยนะครับอาการบาดเจ็บมีนะจากเกมบอลถ้วยที่แพ้กับชลบุรีก็ทำให้น้องมิซูเนี่ยทำได้แค่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ในเกมล่าสุดกับประจวบคือไม่มีชื่อเลยนัดที่บุกไปเสมอกับลำพูนพอพูดถึงลำพูนก็พูดถึงนักเตะที่อยู่ในข่ายแล้วนะครับก็คงเป็นชุดเดิมนั่นแหละอย่างอนันต์ยอดสังวาลหรือว่าอัครพงษ์พุ่มวิเศษส่วนประตูเนี่ยก็อาจจะมีกรพัฒนารีจันทร์อยู่ในข่ายแต่ผมเชื่อว่า2คนที่จะติดอยู่ใน26คนนะผมยังคิดว่าลึกๆอนันต์ยอดสังวานยังไปต่อได้และก็อัครพงษ์พุ่มพิเศษเพราะว่าได้เวลาในการเล่นค่อนข้างเยอะกับฟีฟ่าเดย์รอบที่ผ่านมาแต่ถามว่าผลงานเข้าตาไหมก็ยังคงต้องเร่งฟอร์มอีกพอสมควรแต่มีดีตรงที่เข้าใจระบบของอีชีและก็ไม่ต้องมาปรับตัวอะไรใหม่มากที่สำคัญโปรแกรมการแข่งขันของลำพูนกับการท่าเรือในช่วงที่ทีมชาติเตะอาเซียนคัพเนี่ยก็ได้ถูกเลื่อนออกไปเรียบร้อยเหมือนมีการเปิดทางไว้แล้วนะครับว่าทั้ง2ทีมจะปล่อยนักเตะให้กับทีมชาติแบบชัวร์ๆแน่คราวนี้มาที่การท่าเรือทีมที่เลื่อนโปรแกรมกับลำพูนไปเอาก็เก็บข่าวมาฝากหน่อยเพราะว่าทางเพจของสโมสรเนี่ยได้มีการพูดถึงอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมซึ่งกลายเป็นว่าตอนนี้ละเอียดอ่อนซะแล้วนะครับดูแอดมินเพจเนี่ยจะเน้นเป็นพิเศษเลยหลังไปเกิดเคสของเควินดิโรมรามในแคมป์ทีมชาติรอบก่อนก็เป็นว่าบทเรียนเรื่องของการสื่อสารมันสำคัญถ้าเกิดว่านักเตะเจ็บก็รายงานตั้งแต่ในสโมสรให้มันชัดเจนส่งใบแพทย์ให้สมาคมผมว่าไม่มีอะไรดราม่าแต่ตอนนี้กลายเป็นแฟนบอลไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซะแล้วนะครับแม้แต่เคสของวรวุฒิศรีสุภาที่น้องเจ็บจริงเนี่ยกลายเป็นถูกตั้งคำถามผมก็แฟร์ๆนะครับถ้าเคสไหนมัน 100% แล้วผมเช็คมามันใช่ผมก็ยืนยันว่าอันนี้ต้อง support น้องด้วยอย่างวรวุฒิหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันเจ็บจริงหรือเปล่าในสนามเจ็บอีกจุดนึงทำไมเดินออกมาเจ็บอีกจุดนึงก็บอกได้เลยนะครับว่ายืนยันชัดเจนว่าเอ็นร้อยหวายของปอนเนี่ยมีอาการฉีกขาดซึ่งเจ็บก่อนเกมจะเล่นกับอุทัยแล้วด้วยต้องใส่เฝือกประมาณ1สัปดาห์และก็ต้องพักไปจนจบปีนี้เลยส่วนที่เหลือตัวต่างชาติก็มีการพูดถึงอิราฟานฟันดี้ที่ยืนยันว่าที่เจ็บไปเนี่ยเป็นแค่ตะคริวและก็พร้อมสำหรับนัดต่อไปส่วนโนบรุชิมุระที่เจ็บไปตั้งแต่ต้นเดือนก็เตรียมจะกลับมาซ้อมในสัปดาห์หน้าแต่ไม่มีใครสนใจเท่ากับคนนี้ครับเควินดิโรมรำที่เจ็บข้อเท้าเจ็บซ้ำที่เดิมนะครับต้องเช็คอีกครั้งหนึ่งซึ่งในเกมล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็โดนเปลี่ยนออกซึ่งทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในข่าย50ตัวอยู่แล้วนะครับเป็นตัวแทนจากสโมสรการท่าเรืออย่างที่ผมได้รายงานข่าวไปและผมคิดว่าจากอาการบาดเจ็บที่การท่าเรือลงข่าวแบบนี้เนี่ยจะชัดเจนว่าทั้งวรวุฒิศรีสุภาและเควินดิโรมรามน่าจะไม่มีชื่อใน26คนสุดท้ายของทีมชาติไทยในช่วง4โมงเย็นนี้อย่างแน่นอนคือถ้าเกิดมันทำแบบนี้ตั้งแต่แคมป์ที่แล้วเนี่ยทุกอย่างจบเลยนะครับก็ยืนยันใบแพทย์ไปแต่เควินเนี่ยผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะอันนี้ ไม่ได้พูดกวนตีนอะไรทั้งสิ้นเควินเล่นได้แต่จะเล่นได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองเพราะที่ผ่านมาเนี่ยน้องก็เจ็บแบบนี้อยู่แล้วและบางครั้งเนี่ยต้องฉีดยาเล่นด้วยนะครับนี่คือเรื่องที่ผมไม่อยากพูดเลยในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าณวันนี้เควินเนี่ยกลายเป็นจำเลยสังคมไปแล้วซึ่งสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเห็นภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆคือไปทีมชาติอาจจะเล่นได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่กลับมาสโมสรเนี่ยก็วิ่งเหมือนเดิมก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ผมกับเควินเนี่ยจะไม่ได้ร่วมงานกันในนามทีมชาติเพราะผมเองเนี่ยก็ถอนตัวเหมือนกันเนื่องจากว่าไทยรัฐเนี่ยถ่ายทอดสดผมไปเตะไม่ได้ผมลืมไปนะครับผมต้องพากบอลก็ต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนด้วยนะครับที่ผมใช้อารมณ์ในการพูดในวันนั้นไปแต่จะว่าไปเนี่ยถ้าเกิด full team เลยนะครับวรปัฐเควินแล้วก็ธีราทรเนี่ยเล่นด้วยกันนะครับฝั่งซ้ายโอ้โหผมบอกเลย เกมระดับอาเซียนเนี่ยไม่ต้องมาคุยกันพูดแล้วก็โม้ไปเรื่อยนะครับอ้าวเข้าประเด็นดีกว่าเพราะอยากให้เข้าใจการตัดตัวของอิชิในครั้งนี้นะครับว่าต้องประเมินจากหลายส่วนก็คือความพร้อมของตัวผู้เล่นว่าจะอยู่ในทัวร์นาเมนต์ได้แบบสมบูรณ์หรือเปล่ามานัดหนึ่งเจ็บนัดหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ดังนั้นก็ต้องใช้คนที่มีสภาพร่างกายที่ดีก่อนตาม step ที่เขาต้องการ2คือสโมสรสามารถปล่อยตัวมาซ้อมกับทีมได้ก่อนจะเข้าเริ่มทัวร์นาเมนต์หรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าหลายๆคนจะเป็นนักเตะใหม่ที่อาจจะร่วมงานกับอิชิในแต่ละแคมป์แต่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันในแคมป์เดียวกันหรือว่าติดทีมชาติพร้อมกันแต่คนหนึงได้ลงเล่นอีกคนหนึ่งไม่ได้ลงเล่นก็ต้องมีการประกอบร่างและก็เจรจากับสโมสรให้เกิดความชัดเจนก่อนที่จะประกาศรายชื่อในช่วง 4 โมงเย็นเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันก็อาจจะดูช้าไปหน่อยตรงนี้ก็ต้องเห็นใจกันด้วยแหละครับเดี๋ยวหลังจากประกาศรายชื่อมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับทิศทางในการเตรียมทีมที่ผมคิดเอาไว้เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรระหว่างทางบ้างที่ทำให้เราต้องเข้าใจและก็เชียร์ทีมชาติชุดนี้แบบสุดๆไปเลยแพ้ชนะว่ากันไปตามผลงานแต่ไม่ใช่สักแต่จะด่าโดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยครับคู่แข่งของทีมไทยในการลุ้นแชมป์อาเซียนอย่างอินโดนีเซียเนี่ยก็มีการประกาศรายชื่อนักเตะออกมา33คนนะครับก่อนมีการตัดตัวให้เหลือ26ซึ่งนักเตะชุดนี้มี31คนที่อายุต่ำกว่า22ปีนะครับคิดดูแล้วกันว่านี่จะเป็นตัวหลักในซีเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายปีหน้าอย่างแน่นอนเขามองไปถึงจุดนั้นแล้วซึ่งไอคนที่ลงมาจากชุดใหญ่เนี่ยนะครับที่ค้าแค่ในต่างประเทศกระจายไปกับหลายทีมเนี่ยก็อายุน้อยๆทั้งนั้นเลยซึ่ง6คนเนี่ยที่เล่นในต่างแดนทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะมี2คนในไทยลีกอย่างอัสนาวีมังกุลัมที่จะได้เป็นกัปตันทีมในชุดอาเซียนแน่นอนรวมถึงโรนัลโดควาเต้ของเมืองทองที่เหลือก็จะเป็นจัสตินฮูปเนอร์นะครับจากวูฟแฮมตันในรุ่นอายุไม่เกิน21ปีมีอีวานเจนเนอร์จากอูเทรคมาเซโยเฟอร์ดินานด์จากออกฟอร์ดและก็กองหน้าอย่างราฟาเอลสตูอิกหรือว่าราฟาเอลสตาลจากบริสเบนโรซึ่งตามรายงานล่าสุดเนี่ยผมไปดูมานะครับบริสเบนเนี่ยจะขอเก็บนักเตะไว้และก็ไม่ให้ไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มแต่ว่าจะให้ใช้งานตอนที่อินโดเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบรองหรือว่ารอบชิงในอาเซียนคัพเท่านั้นจากนั้นครับมาปิดท้ายข่าวที่ผมรู้สึกว่าผมสุขใจ ในฐานะสื่อมวลชนนะครับและผมทำอะไรเนี่ยเอาตรงๆไอ้ที่ชอบพูดว่าเจเรือแจวอะไรเงี้ยมันก็แซวกันเล่นๆแหละแต่ว่าผมเองเนี่ยไม่ค่อยอยากจะออกมาบอกแล้วครับว่าผมทำอะไรให้กับนักฟุตบอลให้กับวงการบ้างแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าการเป็นสื่อมวลชนเนี่ยมันมีคุณค่าในการจะช่วยเหลือน้องๆล่าสุดเนี่ยเมื่อวานที่ผมบอกไปนะครับว่าการธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรที่เพิ่งจะลงเล่นกับราชบุรีแล้วก็ผลงานโดดเด่นเพิ่งหายจากการบาดเจ็บมาแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะขอนแก่นล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวนะครับก็ไปกับภรรยาแล้วก็ลูกลูกเขาชื่อน้องโนอัมนะครับผมเคยเจอด้วยน่ารักมากเด็กก็เพิ่งเกิดมาได้สักไม่นานหรอกครับประมาณขวบกว่าๆเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสนะครับก็ครอบครัวของกันเนี่ยเดินทางไปจากเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยไปที่ศูนย์การค้าแอมปาร์คจุฬาแถวสามย่านนะครับน่าจะไปทำฟันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมจำไม่ได้เหมือนกันตอนที่โทรศัพท์คุยกันจากการที่ผมทราบว่ากระเป๋าน้องหายก็ติดต่อไปคือเราอยากจะช่วยเหลือนั่นแหละครับก็ปรากฏว่าก็เลยบอกให้น้องเนี่ยไปแจ้งความด้วยความที่กันเนี่ยเป็นนักเตะคนไทยแต่ไปอยู่ฝรั่งเศสมาเนี่ยภาษาไทยบางทีก็คุยแล้วก็เข้าใจยากเหมือนกันนะผมก็เลยต้องลำดับขั้นตอนว่าให้ไปทำอะไรก่อนสุดท้ายเจ้าตัวก็ฉลาดนะครับก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดว่ารถแท็กซี่ที่เขานั่งมาเนี่ยมันชัวร์หรือเปล่าว่าเขาลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่จริงๆซึ่งปรากฏว่าก็ชัดเจนนะครับแต่แท็กซี่จากกล้องวงจรปิดเนี่ยผมบอกเลยนะกล้องวงจรปิดของที่ห้างหรือว่าของที่สน.เนี่ยหรือตรงไหนก็ตามเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าที่ผมได้ภาพมาเนี่ยมันเป็นของส่วนตรงไหน กล้องเนี่ยเช็ดบ้างนะครับเบลอมากเลยคือกล้องเนี่ยที่บ้านผมนะตัวละ400เนี่ยความคมชัดยังดีกว่าเลยก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากกระบวนการอะไรแต่ยังเห็นอย่างเดียวว่าแท็กซี่เนี่ยเป็นสีเขียวเหลืองแต่ก็ไม่เห็นเลยนะครับว่าเป็นของบริษัทอะไรป้ายทะเบียนอะไรผมก็เลยได้แค่โทรไปแจ้งนะครับที่จส.100แล้วก็สายด่วนของที่แท็กซี่เขาใช้บริการกันก็มีการกระจายเสียงออกไปจนในที่สุดเนี่ยพี่แท็กซี่คันนั้นเนี่ยโอ้เขาก็ดีมากนะครับคือเหมือนเขาก็เพิ่งจะรู้ข่าวเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะเอากระเป๋าไปคืนยังไงผมคิดอย่างนั้นแหละปรากฏว่าพอเสียงตามสายมันออกไปตามคลื่นวิทยุเนี่ยเจ้าตัวก็เลยรู้พิกัดนะครับว่าจะไปคืนกระเป๋าได้ที่ไหนแล้วของก็อยู่ครบเลยนะครับมีเงินสดเล็กน้อยประมาณสัก 7-8 พันบาทแต่มันสำคัญคือมันมีพาสปอร์ตของภรรยากันแล้วก็ของลูกอย่างน้องโนอัมด้วยซึ่งทางตำรวจเนี่ยเขาก็แจ้งเบาะแสดีนะครับเขาสามารถไปค้นป้ายทะเบียนได้ว่ารถคันนี้ป้ายทะเบียนอะไรแล้วผมเนี่ยก็โทรส่งต่อไปให้กับกรมขนส่งทางบกอีกทีหนึ่งว่าเช็คป้ายทะเบียนได้ไหมว่าเป็นของใครพอน้องได้กระเป๋าคืนเนี่ยก็ดีใจด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกยอดแชร์เลยที่แชร์ช่วยกันผมว่าบางทีเนี่ยไอ้ข่าวร้ายๆข่าวฮาๆเนี่ยคุณแชร์กันได้แต่ข่าวพวกนี้ผมว่ามันสำคัญนะกดสักคนละ1แชร์ปัจจุบันในโซเชียลเนี่ยเราสามารถช่วยคนได้นะครับและได้บุญโดยที่ไม่เสียเงินเลยซึ่งอันนี้ไม่ได้พูดในเคสของกันธนวัฒน์อย่างเดียวนะครับยังมีอีกหลายเคสที่ผมอยากจะขอร้องให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยช่วยกันติดตามด้วยซึ่งถ้าวันหลังเนี่ยเห็นอะไรในเพจของเจวรปัฐนะครับแล้วผมพิมพ์ว่าผมขอร้องให้ทุกคนช่วยแชร์ไป ไม่ได้ขออะไรเยอะครับขอกันแค่คนละ1แชร์ให้มันกระจายการมองเห็นไปเยอะที่สุดมันสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างทั้งในทางดีและไม่ดีสำหรับโซเชียลมีเดียในยุคนี้จริงๆทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับเข้าใจคนเข้าใจข่าวสะท้อนความจริงฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube กันด้วยใน Facebook ใน TikTok ชื่อเดียวกันทุกอย่างเลยนะครับเจวรปัฐขอบคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ